สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆครับแล้ววันนี้นะฮะเรามาออกแบบบ้านหลังนึงนะครับขนาดเนี่ยสร้างอยู่บนที่ดินประมาณไม่เกินร้อยตารางวาหรือร้อยตารางวาบวกลบนะฮะ บ้านหลังนี้ครับถูกออกแบบมาที่สามห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถบนพื้นที่เนี่ยแบบ เล็กๆกระทัดรัดแต่มีบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าบ้านหลังนี้ถูกออกแบบยังไงอันนี้คือด้านหน้าบ้านนะฮะด้านหน้าบ้านเนี่ยเราจอดรถสองคันนะครับแล้วเราแต่งเป็นแบบสไตล์ earth tone หน่อยหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาจั่วๆเรียบๆแล้วเราก็คาดคิ้วให้เขาหน่อยมันจะได้ดูมีบรรยากาศเอ้ยมีบ้านแล้วก็มีหมวกครอบบ้านอีกทีหนึ่งบ้านหลังนี้ครับเราวางคอนเซปต์กันไว้ว่าเป็น Little House บ้านหลังเล็กๆแต่ความสุขล้นๆเราเริ่มต้นเนี่ยครับโดยการออกแบบให้เต็มพื้นที่เลยแล้วเราก็ตัดเฉพาะส่วนที่เราไม่ใช้ออกไปเราขึ้นฟอร์มอาคารขึ้นมาก่อนเป็นอาคารเนี่ยก้อนสี่เหลี่ยมๆตันๆเลยแล้วเราลองดูว่าตรงเนี้ยครับเราจะสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวยังไงได้บ้างเห็นไหมรูปที่สองเราดันเข้าไปให้มีพื้นที่สีเขียวโผล่เข้ามาเปิดขอดตรงกลางบ้าน เหตุผลอะไรครับทำไมถึงเปิดขอดตรงนี้เพราะว่าถ้าเราทำเป็นรูปตัว U แบบเนี้ยแล้วเราใส่ต้นไม้ไปตรงกลางอ่ะเห็นไหมฮะเราจะมีมุมมองของต้นไม้เนี่ยมากกว่าสามด้านนึกออกไหมถ้าเราใส่ไว้ฝั่งเดียวเนี่ยแสดงว่าเรามองไปแค่ฝั่งเดียวแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถมองได้สามด้านเลยรูปที่สามเนี่ยครับเราพยายามเพิ่มลดระดับของบ้านเพื่อให้บ้านมันไม่น่าเบื่อให้มีจังหวะจะโคนความสวยงามเราจะเห็นว่าตัวลงจอดรถนะครับเราไม่ค่อยได้อยู่เราแค่จอดรถแล้วเราก็เดินเข้าบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงนี้ฝ้าไม่ต้องสูงมากก็ได้ค่าก่อสร้างจะได้ประหยัดลงมานิดๆหน่อยๆเราก็เอาแต่พอเราเดินเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยตัวฝ้าภายในบ้านเห็นไหมฮะเราจะทำให้เขาสูงขึ้นอีกเออพอสูงขึ้นอีกปุ๊บเวลาเราระบายอากาศอากาศมันก็จะสะดวกขึ้นใช่ไหมแต่เห็นไหมฮะรูปที่สามเนี่ยมันจะมีลูกกลมๆที่เป็นเหมือนลูกโป่งเนี่ยผมใส่ต้นไม้ไปกลางบ้านอีกอันนึงเออตรงนี้เป็นเหมือนไฮไลท์ของบ้านเลยว่าบ้านเราเนี่ยมีทั้งต้นไม้ในบ้านแล้วก็มีทั้งต้นไม้รอบๆบ้านแบบนี้ด้วยอ่าแล้วก็ไปรูปที่สี่ที่เห็นนะฮะเป็นทรงหลังคาพอเรามาดูครับรูปด้านขวามือเนี่ยเราจอดรถทางฝั่งเอ็นทานเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเราเดินเข้ามาบ้านเนี่ยเราจะเจอตรงห้องนั่งเล่นและห้องครัวอยู่หน้าบ้านเห็นไหมบ้านของผมเนี่ยออกแบบให้มีห้องครัวอยู่หน้าบ้านอีกแล้วเออเพราะอะไรฮะมันสะดวกเวลาเราซื้อกับข้าวมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้าห้องครัวได้เลยเราไม่ต้องเดินไปถึงหลังบ้านส่วนหลังบ้านเนี่ยเราเอาไว้นอนนะครับตรงนั้นเป็นสวนสวนสบายๆเลยอันนี้เป็นมุมด้านข้างบ้านเราใส่สวนตรงกลางเราใส่โต๊ะหมูกระทะเราใส่บรรยากาศแบบนี้ไปได้ด้านฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยฝั่งนี้เรามองด้านข้างบ้านเข้าไปเนาะพอเรามองปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราจะใส่พวกเอ่อเครื่องซักผ้านะครับใส่พวก งานบริการงานล้างซักล้างอะไรอยู่แถวๆนี้หมดเลยส่วนก้อนด้านขวาเนี่ยครับเป็นตัวของห้องนอนอ่าแล้วมีระเบียงด้วยไปดูบรรยากาศของห้องนั่งเล่นเห็นไหมฮะเราทำเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็มีสวนอยู่ข้างขวาไอ้ที่สวนที่อยู่ด้านขวาเนี่ยฮะจำเมื่อกี้ได้ไหมที่ผมเจาะช่องหลังคาลงมาแล้วใส่สวนลงไปอะฮะอยู่ในบ้านเลยซึ่งตรงนี้นะถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเราอาจจะทำเป็นสวนหินก็ได้ก็ดูแลรักษาน้อยลงมาแต่ถ้าใส่สวนหินปุ๊บเราอาจจะใส่หลังคาใสเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นเหมือน glass house ได้แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนต้องการปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สวยๆมีใบสีเขียวๆแล้วก็อาจจะเจาะช่องระบายอากาศได้ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือถ้าใครไม่ชอบเลยอนาคตเริ่มเบื่อสวนแล้วแล้วก็กั้นห้องเลยใส่หลังคาไปตรงนี้เป็นห้องเก็บของเป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องน้องแมวเป็นห้องอะไรได้เยอะแยะเลยผมออกแบบให้มันค่อนข้างยืดหยุ่นเพื่อให้มันไปต่อได้หลายๆฟังก์ชันนะครับมองตรงนี้ปุ๊บเป็นชุดครัวครับวางไว้ตรงนี้เลยฮะมีแผนที่มีห้องครัวครัวขนาดแบบนี้เลยนะครับที่อยู่ติดผนังเรามีโต๊ะทานข้าวถัดเข้ามาครับอีกมุมมองนึงนี่ห้องนอนห้องนอนของเราเนี่ยเป็นห้องนอนขนาดกระทัดรัดเลยแล้วก็สามารถใส่ตู้เสื้อผ้าใส่ฟังก์ชันการใช้สอยภายในห้องนอนได้ในนี้เราไปดูแปลนกันเลยนี่เราเดินที่จอดรถใช่ไหมเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นห้องนั่งเล่นนะครับด้านขวาเป็นห้องทานข้าวเดินเข้าไปมีสวนห้องนอนเนี่ยมีทุกห้องนะครับมีห้องน้ำทุกห้องห้องนอนสามห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำทุกห้องเป็นห้องน้ำส่วนตัวเลยนี่เห็นไหมตัวสามมิติสามมิติอาจจะแบบแข็งๆนิดนึงนะอ่าเข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามาตรงนี้จอดรถใช่ไหมอ่าพอจอดรถปั๊บ เราจอดรถปั๊บเราเดินเลยต๊อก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 เดินขึ้นบันไดมาตรงนี้ พอเราเดินขึ้นบันไดมาปั๊บ ตรงนี้เป็นเหมือน เอ่อ ที่เก็บรองเท้าเปิดประตูมาอาจจะสแกนนิ้วมือตืดเข้ามาเดี๋ยวนี้นะฮะรูปแบบของการสแกนนิ้วมือเนี่ยมีเยอะมากเดี๋ยววันหลังผมมาเล่าให้ฟังการสแกนนิ้วมือเนี่ยเราเลือกยังไงให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ฟังก์ชันเรานะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวไปดูเป็น ตัว ภาพกว้างๆหน่อยกว้างๆเนี่ยครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเราจะมีหลังคาจั่วเนี่ยที่ตรงบ้าน บ้านหลังหลักแล้วก็จะมีหลังคาแบนๆเนี่ยที่ตรงบ้านก้อนหลังเล็กๆสองอันนะครับถ้าเรามองอันเนี้ยเราก็จะเป็นบรรยากาศแบบเนี้ย เล่นระดับเอาไปนะครับแล้วเราก็ใส่รางน้ำนะครับไว้ที่ด้านซ้ายด้านขวาเพื่อให้เวลารางระบายน้ำเนี่ยครับลงมาเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นคราบเลอะตัวอาคารของเรานะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยไปดูตัวแปลนให้เป็นสามมิติกันเลยถ้าเราจอดรถปั๊บเห็นไหมเราเดินต๊อกต๊อกต๊อกขึ้นมาตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น ตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยครับเราจะเชื่อมต่อกับตัวโถงห้องครัวเลยตรงนี้เดินเข้ามาปั๊บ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  ถ้าเรานั่งตรงนี้เราจะมองทีวีนะครับ แล้วถ้ามองข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าบ้านอ่าแขกไปใครมาเนี่ยเรามองเห็นจากห้องนั่งเล่นเลย นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เราหันขวามาตรงนี้เป็น ตัวสวนที่ผมบอกเราจะจัดเป็นสวนหินสวนหญ้าสวนเปียกห้องนั่งเล่นห้องน้องหมาน้องแมวได้หมดเลยตรงนี้กลางบ้านนะครับ มองหันกลับมาครับตรงนี้เป็นตัวของห้องครัว ตัวห้องครัวเนี่ยเราก็จะใส่ชุดครัวไว้ตรงนี้อย่างที่บอกครับถ้าใคร เอ่อกลิ่นแรงๆเราก็ใส่ฮูดดูดออกข้างนอกได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำภายนอก แต่ถ้าสมมุติว่าใครต้องการจะผัดกะเพรากลิ่นแรงๆเราอาจจะมาต่อเติมตรงนี้ครับทำเป็นพื้นที่ผัดกะเพราข้างนอกก็ได้เป็นครัวหนักๆไปเลยอยู่ที่ระเบียงแล้วก็ตรงนี้เป็นซักล้างอ่า พอเดินถัดเข้ามา ตรงนี้เป็นเหมือน ทางเดินนะครับที่ด้านขวาเนี่ยเป็นเหมือนมองหาสวนทั้งหมดเลยเห็นไหมสวนจะอยู่ด้านด้านในของเราเลย เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นตัวของห้องนอนนะครับมีห้องน้ำในตัวอันนี้ตัวของห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็มีห้องน้ำในตัวอันนี้ของห้องนอนใหญ่ครับก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับแต่ละห้องเนี่ยมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยถ้าชอบนะครับพิมพ์มาบอกหน่อยว่าชอบไม่ชอบคอมเมนต์ยังไงก็พิมพ์มาบอกได้บอกเลยเดี๋ยวไปปรับกันดูว่าจะปรับเป็นแบบไหนได้บ้างเสร็จแล้วนี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จริงๆเนี่ยผมออกแบบหลังคาไว้หลายเวอร์ชันนะมีหลังคาเป็นแบบนี้ด้วย เป็นแบบเอออันนี้จะสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงมีหลังคามีจั่วเป็นทรงอิฐแต่แปลนเดียวกันอ่าเป็นแบบนี้อันนี้ก็น่ารักดีนะครับ เออหรือว่าจะเป็นสไตล์นี้ครับเป็นแบนๆเลยแบนๆอย่างเงี้ยมันจะแบนไปนิดนึงนะครับบ้านชั้นเดียวเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยมีสง่าเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ถ้าถามผมนะผมชอบสองเวอร์ชันเนี้ยน่ารัก นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของบ้านนะครับบ้านหลังนี้ครับมันถูกออกแบบที่สร้างบนที่ดินเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยวาบวกลบนิดหน่อยนะครับยืดหยุ่นได้ตามขนาดของโครงสร้างเสาและอาคารนะครับส่วนเรื่องการก่อสร้างเนี่ยครับราคาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาสเปควัสดุแล้วมาถอดกันว่าอยากได้ราคาที่เท่าไหร่ปกติแล้วนี่ครับบ้านหลังนี้จะเริ่มต้นที่ราคาไม่เกินสี่ล้านบาทแต่ราคาเนี่ยครับขึ้นอยู่กับเราเลือกสเปควัสดุเนาะที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งแล้วครับถ้าเราเลือกวัสดุแพงมากราคามันก็ไปแพงมากแต่ถ้าเราเลือกวัสดุมาตรฐานราคาก็จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้เราจะสามารถเลือกเฉพาะเจาะจงในแต่ละบุคคลได้หรือว่าเรามีตัว บี โอ คิว เนี่ยเอาไว้เปรียบเทียบว่าเราใช้วัสดุไปเท่าไหร่และเราสามารถเปลี่ยนถอดเพิ่มลดได้อ่าอันนี้คือข้อดีของ การทำแบบก่อสร้างที่มีราคากลางในการยืดหยุ่นการซื้อของ ซื้อวัสดุมาก่อสร้างบ้านเห็นไหมฮะราคาเหมากับราคาถอด บี โอ คิว เนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้แหละอันนี้ก็คือแบบบ้านทั้งหมดนะครับของบ้าน Little House บ้านเล็กๆความสุขล้นๆครับและถ้าใครอยากดูแบบเพิ่มเติมนะเข้าไปเลยครับที่ Plan DD นะครับเติม E สองตัวถ้าใครไปไม่ถูกเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้มีแบบบ้านให้ดูหลายแบบเลยน่ารักนะครับสามารถเอาไปปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกคนได้เลยนะครับใครชอบหลังไหนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับไปแล้วครับ